ประธานแหวงเต้นประธานแหวงเต้นใครร้อง ไม่อย่างน้อหันน้อไม่อย่างน้อหันน้อ เอาประธาน กฐิน ถึงกินสตอพักใหญ่ ยามกินมากสตอเถื่อใด ก็คือใส่มากกฐินบ้านเฮา
เดี๋ยว แมวมอก็จะเอาเข้าวงแล้วนะ
คน เอ้ยคน หูเบาเอา สั่งให้รอคงบ่ถึงตาย สิโวยวายอย่างเด้ผู้บ่าว
อดใจ รออีกสักปี ถึงปีนี้นัดกันแล้วไป มาถึงพอกันน้อ
น้องสิตาว
ขึ้นกินกฐิน
อ้าว
ลองไปเรื่อยๆลองไปเรื่อยๆมันจะดีเองหรอกลูกลองไป
นี่กองเชียร์ เชียร์หลานโอ้โห ผลการร้องเพลงเป็นไงบ้างคะ commentator คะ
ร้องดีครับร้องดี
ดียังไงบ้างคะเสียงเป็นไงคะเสียง
เสียงดีครับเสียงดีเลย
เสียงดีจังหวะเป็นไงคะจังหวะ
จังหวะก็ได้
ลีลาลีลา
ลีลาแต่ว่าลีลายังไม่มีอ่ะ
โนนมันต้องยังไงอะคะลีลาค่ะ
ลีลาก็ต้องเต้นพี่ ร้องเพลงแล้วต้องเต้น
เต้น เต้นไม่เป็น
ไปเต้นน้ำก็ไป
มันต้องโยกด้วยนะเนี่ย คุณยายว่าไงนะ
ยายทองนาคบอกโยกสักหน่อยว่างั้น
ตั้งว่าควายที่ร้อง
ต่อไปเป็นคิวของคุณเพชรนะคะ
จะขอกระดิบพอได้ปะ
มาอะไรก็ได้
จะขอกระดิบพอ
เอาเพลงที่ชอบที่เอาเพลงที่ชอบ
เอาพิมพ์ให้เขาหน่อยพิมพ์ให้เขาหน่อยพี่จ้อ
ไม่ชอบสักเพลงแหละ
เอาผู้ชายในฝันดีกว่าผู้ชายในฝัน
ไม่มันต้องเอาที่เพลงที่ตัวเองพอร้องได้
เป็นสาวเต็มกายไหม
ตั้งแต่
อะไรก็ได้อะ
เฮ้ยมันไม่อะไรก็ได้สิ เอาเพลงไหนที่พอร้องได้อะเพลงไหน
ไม่รู้ร้องได้ที่ไหนไม่เคยร้องเพลง
ไม่นั้นอาจจะขอดิบคอเพลงจะขอดิบคอ แน่หรือพี่จ๋า
เอาลองซิลองพูดเสียไมค์สิ
แน่หรือ พี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน
เดี๋ยวทำไมขัดแม่อย่างนั้น
นี่แหละพี่เหมือนกัน
โอ้โหอันนี้มาเต็ม โอ้โหอันนี้มาเต็มอันนี้
ลีลาดี
อันนี้ inner เต็ม อันนี้คะแนน inner ได้
แน่
หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน
เดือนเจ็ดฝนเม็ดน้อยน้อย ตกจอยจอยเป็นฟอยรินไหล กบเขียดจับผู้กลางฝน อีกบ่โดนมันคงวางไข่ โตเฮากับเงาเดียวได้บ่มีคู่ใจยามสายฝนริน บ่มีคู่ใจ ยามสายฝน ริน ปีนี้ เลิกดีวันจันทร์
มันเป็นตะโลลิงเหมือนมันบ่เป็นรอเรือ
มีออเดอร์สั่ง
ออเดอร์อะไรบ้าง
มะเขือ ถั่ว
ถั่ว มะเขือมีบ่
มีครับ
มีทุกอย่างเลยบ่
มะเขือ6 กิโล
โอ้โห มีถึงบ่
กล้วย ก็เยอะอยู่นะครับ
ทำไมของลุงพรขายดีอย่างเงี้ย เว้ยเป็นตะลุ่ยนะเฮาไปจ้ะนะ เอาผู้ซอยบ่
จะลงนั่นแหละจะลง ที่หน้าบ้าน
จะปลูกเพิ่มเหรอ
ครับ
อ้าวพี่กำภู บักเขือ6 โล
กินกาแฟก่อนไหม
มะเขือ6 โลถือมาด้วยกาแฟ ไม่มีเวลากิน
อันนี้ก่อนแป๊บนึงให้เขาเก็บไปก่อน
มันไม่มีเวลา6 กิโล <laughs> เดี๋ยวต้องไปช่วยเก็บบักเขือตั้ง6 โลเด้ ว่ามันหน่อยๆเด้บักเขือ6 โล
เร็วๆเสร็จนะ
<laughs> ทำไมวันนี้อากาศมันเหมือนยังตี 5อยู่เลยอะ
อากาศสดชื่นเย็น
อากาศเหมือนตี 5ก็เลยไม่ตื่น
ก็ต้องมาแบบนี่คุณกินกาแฟก่อนเดี๋ยวค่อยไปเก็บ
สูตรอายุวัฒนะ
กาแฟเช้าวันนี้เนี่ยเป็นงานสุขภาพเลยนะ
เหรอ
พี่นุกก็กาแฟกล้วย1 ลูก
กาแฟกล้วย กล้วยน้ำว้า
ตาพรก็ อะไรน้ำมะนาวกล้วย
เหรอ
คุณจะเอากล้วยตากไหมล่ะ
กาแฟกล้วยกล้วยตากเอาให้ครบเลยไหม
ครบเลยเดี๋ยวหยิบให้
<laughs> โอ้แต่อากาศนะพี่นุดูเมฆสิ
ฝนตกมาไม่รู้
โอ้โห เอ๊ะฝนแน่เลย ฝนทำไมมันจะมาตกหน้าหนาวฮะ
จะหาบรรยากาศอย่างนี้ได้ที่ไหนล่ะคุณรัชนี
ได้ที่นี่ไงเอาอันนี้คุณผู้ใดแน่บ่านี่
อ๋อทำเผื่อพี่ตุ๊กยังไม่เห็นมาเลย
ไม่มี
เอาไหนก็ได้ อันนี้กล้วยตาก
ใครล้างแก้วนี่
ไม่รู้นะไม่รู้ใครล้างให้ ก็มีแต่ของคุณละมั้งที่กินแล้วก็แก้วแดงไปหมด
<laughs> มีทำไม่เผื่อด้วยเนาะแต่คนยังไม่มา
ยังไม่มา
แล้วแกก็จะได้กินกาแฟเย็นทุกวัน
ทำรอ มาถึงจะได้กินเลยไงไม่ต้องทำใหม่ แต่หายไปเลยเนี่ย อร่อย
แม่ครัว เกิดอะไรขึ้นทำไมผัดแต่เช้าเลย
รีบเข้ากรุงเทพค่ะ
โอ้แม่ครัวจะกลับเข้ากรุงเทพวันนี้ผัดอะไรจ้า
ผัดพริกแกงไก่
โอ้โห มันฟ้ายังไม่สางเลยนะ
เดี๋ยวทำไมเมนูมาเร็วจังครับวันนี้แม่ครัว
เมนูมาเร็ว
นี่ยังมืดครึ้มอยู่เลย
เมนูมาเร็วจริงๆโอ้ แกงวุ้นเส้นเส้นฮ้อนครับพี่น้อง
วุ้นเส้นท่าเรือนี่ไงที่เราไปเมืองกาญมา
หอมห่วยห่วยโอ้ของมักพยายแหวงระบาดที่นี่
ใส่ไม่ยังอีก
น้ำยาขนมจีน
เหลือครึ่งหม้อเมื่อคืนยังเต็มหม้อ
อันนี้ของชอบยายทองนาค
ต้มผัก
โต้ไม่ใช่ต้มผัก ซุป
สุกี้
ประมาณเป็นสุกี้แหละครับยายทองนาคเขาชอบกิน นะฮะ เอ้าวันนี้ทำไมกับข้าวเร็วแตะมันมีเมนูสุขภาพทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ยังไงครับ สุขภาพหรือลดต้นทุนฮะ อันนี้ผัดมะละกอ
ได้ข่าวว่าเหลือจากตำเมื่อวานนะ
โอ้ดีแล้วครับ
เมนูล้างตู้เย็น
ทานสุขภาพแบบนี้แหละ
อันนี้ช่วยขับถ่ายนะ
ใช่ไหมทานเมนูสุขภาพอย่างนี้แหละ เนื้อสัตว์ก็ห่างๆกันหน่อย
เพราะว่า
จะได้ลดค่าใช้จ่ายครับ
จะเป็นมังเหรอคะ
เป็นมังสวิรัติ
พ่อ แม่ครัวเพชรจะกลับแล้วเด้
แต่ว่ามันเขาจะเศร้าปวดว่ามือนี่ไหม
บอก
แต่ว่าไม่นั้นกินแล้วแล้วว่าแต่มันขึ้นลูกก็เศร้าแต่เด้
เขาจะไปส่งไอ้ฟาง
ฟางจะกลับ101ก็เลยกลัวจะ
เอาอย่างละพลุงพลังกับ
โอ้ยน้ำบ่มีกินนี่ขวดเดียวติดเลยนี่
เอา
น้ำไม่มีกิน
เออ
ใครเป็นหน้าที่หาน้ำให้แม่
เดี๋ยวเราเอาน้ำมาตั้งไว้ดีกว่าให้แม่เป็นแพ็ค
ไปหิ้วมาเลยดีกว่าเดี๋ยวลืมไป
ใช่
หิ้วที่ไหนอ่ะมันไม่มีอ่ะ
หมายถึงอ๋อหมายถึงที่บ้านทางบ้านไม่มีเลยเหรอแม่
ไม่ใช่
ไม่มี
คือให้กินน้ำให้ดื่มน้ำ กอง
เดี๋ยวน้ำกองแม่ไปบ่ได้
เข้าใจนโยบายใหม่ก็คือให้
แต่เฉพาะแม่ให้เขาเป็นขวดเถอะ
กรองแต่ว่าของแม่เดี๋ยวเอามาตั้งไว้ข้างใน ให้
กินยาก่อนอาหารเรียบร้อย
ของแม่ของพ่อเดี๋ยวเอามาตั้งไว้
พ่อสวัสดีแม่สวัสดีเจ้าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
โชคดีโชคดี
ไปแล้วจ้าเลย
เอาแม่จะต้องเข้ากรุงเทพไหมหรือหนออยู่
สวัสดีค่ะ
หมอเบาหวาน หมอหัวใจ
หมอคิดถึงหมอคิดถึง
จริง มีหมอเบาหวาน
หมอคิดถึง
หมอกระดูก
เดือนหนึ่งเนี่ย
กี่หมอ มี3หมอครับ ไม่แข็งแรงให้รู้ไป
โอ้ย
ช่วยเก็บมะเขือ
เอามะเขือไปกินไหม
เอามะเขือไปกิน101ไหม
ที่101มีมะเขือกินไหม
ไปฝากย่าทิพย์ไหม
ฮะ
เอาไปฝากก็3หน่วยบ่ นี่มะเขือที่นี่ใครๆก็อยากกินเด้ ย่าทิพย์ขอพันไปด้วยนะ อีก40 วัน
โอ้อุ้ยเก็บแป๊บเดียวเต็มอย่างนี้แล้วเหรอ
อุ้ย เยอะขนาดนี้เลยเหรอลุง
เลยแล้วครับ
เลย6 กิโลแล้ว
เลย6 กิโลแล้ว
เฮ้ยเก็บแป๊บเดียวนะ
มันเลยแก่หรือเปล่าลุงหรือพอดีอยู่
บีบมันนิ่มๆนี่ นิ่มๆอยู่นะครับ
ย่านแก่
ไม่แก่ครับ
คืออย่างนี้นะฮะเดี๋ยวบอก FC ของเรา
คนเก็บนั่นแหละ
ที่
มีมุกนะ
อีหยังก่อน
แก่แต่คนเก็บ
เว้ย
มะเขือยังไม่
มาสั่งว่าแกบองไดล่ะพญายพร
อีกอันนึง
ได้เงินเดือนแล้วบ่
ได้ครับ
โอ้
อีกอันนึงเตี้ยแต่บักเขียเด้อตี คนบ่เตี้ย
คืออย่างนี้ครับถ้าหากว่าสั่งผักที่นี่นะฮะบางครั้งเราอาจจะได้ไม่เต็มชนิดก็อย่างเช่นพริกเป็นกิโลหรือ2 กิโล3 กิโลเงี้ยมันไม่ครบก็ปนๆไปนะ ปนๆไปทานหลายๆอย่าง มะเขือมั่งพริกมั่งถั่วมั่งกระเจี๊ยบมั่งปนๆไป นะครับอย่างนี้ก็ได้มะละกอ
เราไม่ได้ทำแปลงใหญ่เนาะมันเป็นแปลงเหมือนกับไม่มีอะไร
มั่ง ใช่แล้วเราก็คิดแบบรวมๆไป
ใช่ค่ะ
นะฮะให้ได้ทานด้วยกันอะไรประมาณนี้เดี๋ยวจะทยอยปลูกไปเรื่อยๆเนาะลุงพรเนาะ
ค่ะ
พืชแปลกๆพืช
กระเจี๊ยบดี
ใหม่ๆก็ปลูกเพิ่ม
กระเจี๊ยบดีแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปเอาพันธุ์มันไปเอา
ขุดหลุมไว้แล้วแต่ว่า พันธุ์ยังไม่มี
หลุมรอพันธุ์
เป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วอ่ะ
อาทิตย์นี้ไม่รีบอาทิตย์นี้ไม่รีบเดี๋ยวไปจัดการให้วันนี้เลย ขุดหลุมไว้รอแล้วว่าสั้น
พริกเป็นยังไงตอนนี้ออกดีไหมพี่ลุงพร
พริกก็ยังไม่ดีเพราะมันเริ่มแก่แล้ว
เริ่มแก่แล้วพริกรุ่นนี้เก่า
ตัดแต่งได้ไหมคะ
มันหลายรุ่นแล้ว
ตัดแต่งก็ได้ไม่เต็มเม็ด
จบเลยครับ
เหรอไม่ได้กิน
พริกนี้ตัดแต่งจบเลย
มันได้บ้างแต่มันเล็กๆน้อยๆเคยตัดแต่งแล้วใช่
อ๋อโอเคงั้น ไปซื้อเมล็ดพันธุ์ต้องซื้อละต้องจริงจังละ
นี่ยังเก็บไม่หมดนะเนี่ยมะเขือ
ติ
ยังอีกเยอะ
เก็บดอนเดียวเนี่ยนะไปนู้นยังไม่ได้ไปเก็บเลย
อ๋อมะเขือดีเนาะ
นี่พันนี้นะมันดี
คุณนะ
พันนี้ละถูก
ต้องเรียกว่าพันธุ์อะไรเนี่ยเราซื้อมาเนี่ย
มะเขือลาย
มะเขือลายเหรอ
มันจะมีรูปให้ดูอยู่
อ๋อ
ไม่ผิดไม่ผิดได
อืม้
ซื้อมะเขือมาด้วยเลย
โอ้โห นี่ค่ะนี
ลุงพร่เอากาแฟไหม
ไม่เอาครับ
แต่กล้วยเนี่ย
กล้วยก็มีสั่งนะฮะ
จริงเหรอ
กล้วยก็มี
กล้วยก็มีครับเตรียมไปตัดกล้วย
โอ้เดี๋ยวต้องตัดกล้วยด้วยป้า ขายได้
ไปตัดตรงไหนอ่ะ
ทุกอย่างตัวนี้
ไปตัดเลยไหม ไปตัดก่อนเลยไป
แต่กล้วยสวนเราอร่อยนะคะ
อร่อยมาก
ยิ่งสุกคาต้นนะ
นี่
อันนี้เอามาตัดออกมาสุกข้างนอกเนาะเห็นมีสุกอยู่
ครับผม
2-3 หวี
อันนี้อาจลูกอาจจะไม่ใหญ่มากนะครับเพราะว่ามันเป็นหลายรุ่นและแต่ว่ารับรองความอร่อยโอ้โหแต่ช่างก็มา
กล้วยอร่อยมากกล้วยหอมเนาะ
อร่อยก็บอกว่าอร่อย
กินไม่หยุด
กินเพลินแล้วก็รับรองเลยคุณกินเท่านี้ คุณก็จะ ไม่ต้องทานข้าวเยอะนะครับ ลดแป้ง
นี่
ลดข้าว
คุณผู้ชมคะพูดถึงกล้วย มีภาพหนึ่งจะให้ดู
อือฮึ
แล้วขออนุญาตคุณป้าสาเนี่ยเป็นพี่สาวของคุณพ่อคุณพ่อเสียแล้วแต่ว่าคุณป้าเนี่ยเป็นพี่สาวหลายปีด้วยนะอายุยังยืนแล้วก็
อืม
กินข้าว เอากล้วยน้ำว้ากินข้าว กับข้าวเหนียวไหม
อืม
แล้วแกไม่มีฟันแล้วนะคะน่าจะอายุเฉียดเฉียด90แล้วแหละแกกินอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ข้าวเหนียวจกเดี๋ยวไปดูภาพ
ใครสิเป็นในนี่บางอย่างกินเป็นบางอย่าง
หลายปีที่จากบ้านมาดิ้นรนค้นหาความฝันในเมืองใหญ่ หนักเอาเบาสู้รำไปคงถึงจุดหมายปลายทางสักวัน พ่อแม่ชราเฝ้าคอยตั้งตาให้ลูกกลับบ้าน ล้มเหลวหรือถึงฟังฝันยังอ้าแขนรอลูกพ่อเสมอ ภาพความลำบากยากไรยังจำฝังใจไม่มีวันลืมเลือนคอยปลอบใจจำย้ำเตือนจะกี่ปีเดือนไม่คิดทอดใจ
คนโบราณเขากินแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรนะ กล้วย
พี่พนมส่งมาให้ภาพนี้
มันสรรพคุณกล้วยน้ำว้านี่สรรพคุณ เอาพูดตรงๆนะกล้วยน้ำว้าคือสรรพคุณมัน
มันครอบจักรวาล
มากมาย แล้วก็ เป็นตำรับ
อายุวัฒนะ
อายุวัฒนะ ถ้าเป็นพระสมัยก่อนเขาจะเอากล้วยน้ำว้าเนี่ย ไปดอง กับน้ำมูดเน่า ไปดองครับ
อืม
นะฮะเป็นยา
อืม
อันนั้นสมัยโบราณนะ
อืม
ทุกวันนี้คงไม่มีใครทำแล้วเพราะไปดองกับ
เพราะว่ามันมีความเจริญมากขึ้นแล้ว
ปัสสาวะของตัวเองแล้วก็ดื่มอะ
อืม
สมัยก่อนเป็นแบบนั้นจริงๆนะผมเคยเห็น
ค่ะ
แล้วก็ แปลกก็แปลกดีแต่สมัยปัจจุบันนี้ก็ไม่แนะนำหรอกนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ทานกล้วยนี่แหละ
ค่ะ
นะทำให้สุขภาพดี
อืม จ้ะ
แล้วก็ทานกับข้าวคนสมัยโบราณพวกเราเดี๋ยวนี้มันทานไม่ค่อยได้สิ
จะ ใช่
ใช่ไหมฮะแต่กล้วยเนี่ยผมว่าเราก็กินได้
ดี
สบายๆแล้วก็ทำให้เรา
ดีนะดี
ลดแป้งลดอะไรลง
ใช่ค่ะ
เนาะ อ่ะไปตัดกล้วยตัดกล้วยตัดกล้วย
นะ
ขอพูดถึงกล้วย
มา
ตั้งแต่วันนี้ไป
งานตัดกล้วยก็มา
ขอมอบหัวใจไว้ที่บ้านนาเรา ดูแลพ่อแม่แก่เฒ่าทดแทนคำข้าวที่เลี้ยงเรามา ตั้งใจแน่นหนักคือตอบแทนคุณบิดรมารดา ชีวิตน้อยๆของข้าไม่ปรารถนา ไปมากกว่านี้